เฮ้อทำไมพักหลังไม่ค่อยมีไฟดูแมนยูเลยวะ มีใครรู้สึกเหมือนผมไหมครับ เมื่อก่อนนี้จะเตะกี่โมงก็พร้อมที่จะตื่นมาดู ทุกวันนี้คือแบบถ้ามันเตะตี 3ก็ไว้ก่อนละกัน feel แบบเดี๋ยวรอดูไฮไลท์ตอนเช้าเอาก็ได้ เออ ทั้งที่เมื่อก่อนไม่เคยเป็นแบบนี้นะ หรือมันเป็นเพราะว่าเราผิดหวังมาจนเอือมหมดแล้วอะขนาดเมื่อคืนชนะวูฟมา 4-1 นะ เอาตรงๆผมยังเฉยๆเลยอะคือวูฟฤดูกาลนี้เป็นทีมที่ไม่ได้มีอะไรเลยอะนี่ลีกเตะมา 10 กว่านัดแล้ว ดาวซัลโวของทีมยิงได้ลูก 2 ลูกเองมั้ง แล้วดูดิ ขนาดกับทีมแบบนี้เรายังเสียประตูได้ ถึงจะยิงได้เยอะถึง 4 ลูก แต่ผมก็ไม่ค่อยรู้สึกภูมิใจอะไรขนาดนั้นเลยวะคือพักหลังนี้ดูแล้วงงเลย ว่าสรุปปัญหามันอยู่ที่อะไร มันอยู่ที่นักเตะจริงเหรอ เราก็ยังชมกันอยู่บ่อยๆ เลยว่ากองหลังฝั่งเราหลายๆเกมที่ผ่านมามาตรฐานดีมากเดลิกหรือคนอื่นใดๆ แต่นี่มาเสียประตูให้กับวูฟเนี่ยนะ นี่สรุปมันเป็นที่อะไรวะเนี่ย แล้วผมเชื่อนะว่าก่อนเกมอะต้องไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวแน่ๆ ที่กลัวว่าทีมเราจะไปลื่นกับวูฟกลัวว่าบ๊วยจะติดคอ ใครคิดเหมือนผมสารภาพมาเลย เอาเถอะ ถึงจะบ่นนู่นบ่นนี่ สุดท้ายก็เชียร์อยู่ดี Glory Glory